สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองสุโขทัยจังหวัดสุโขทัยวันนี้เราจะพาลงพื้นที่จริงที่จะดำเนินโครงการก่อสร้าง เชิญเลยครับ วันนี้ ผมพามาพบกับพื้นที่จริง ถนนสายสันคุยสระหลวง หมู่ที่ 13 รหัสทางหลวงท้องถิ่นสทถ 52-034 เนื่องจากถนนดังกล่าวเป็นถนนสายหลัก ในการสัญจรและขนส่งพืชไร่ทางการเกษตรของประชาชนหมู่ที่ 13 และพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งสภาพถนนปัจจุบันชำรุดเป็นหลุม เป็นบ่อและมีฝุ่นละอองเป็นจำนวนมากทำให้ประชาชนได้รับ ความเดือดร้อนและอาจทำให้เกิดอันตราย ต่อทรัพย์สินและชีวิตของประชาชน ดังนั้นองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านสวนจึงขอรับการสนับสนุนโครงการก่อสร้าง ถนนแอสฟัลท์ติกคอนกรีตสายสันคุยสระหลวงพื้นที่หมู่ที่ 13 รหัสทางหลวงท้องถิ่นสทถ 52-034 ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนต่อไปขอบคุณครับ